มันไม่ทำไม
คุณพ่อเดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์หน่อยครับ
ครับ
พ่อพันธุ์อ่า พ่อพันธุ์มีอยู่สามตัวเนาะ
<coughs> ครับอ๋อ
ทำไมต้องเอาไว้ในคอกด้วยครับ
อ๋อมันสู้กัน
มันสู้กัน
ครับ ต้องแยกไว้
อืม โอ้ครับผม
เพราะว่ามัน ถ้ามันสู้กันแล้วมันเหนื่อยดิ
ครับผม มันขวิดกันเนาะ
ครับมันขวิดกันมันมันเป็นนิสัยของสัตว์มันเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อนิสัยของสัตว์
ครับเพราะว่ามันจะแย่งตัวเมียกันมันจะกันกันอะไรกันอย่างนั้น
ครับ โอ้ครับผม
ครับตัวนี้พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์นะ
ครับ
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
อ่าตัวนี้
ไปได้มาจากไหนครับ
ผมซื้อมาจากฟาร์มเสียน้อยผมซื้อมาแสนห้าตัวเนี้ย
แสนห้า
ครับ
พ่อพันธุ์ตัวนี้นะ
ครับ ตอนมันอ้วนมันก็ดูดีนะคราวนี้มันเวลามันทับแล้วมันไม่กินหญ้า
ครับผม โอ้ ครับผม
มันมันจะทับอย่างเดียวไง
อืมพ่อพันธุ์ตัวนี้นะ
ครับ มันไม่กินหญ้า
ครับ
ก็มันก็เลยผอมนะ
เป็นสายพันธุ์อะไรอะไรครับเนี่ย
สายพันธุ์ไทยครับ
สายพันธุ์ไทย
ครับ
ครับผม แต่ว่าหุ่นเขาได้นะ
อ่าหุ่นได้แต่มันผอมเพราะว่า
อืม
ถ้ามันอ้วนจะแลดูดีกว่านี้
ครับผม โอ้ใหญ่มากเลย
ไม่ทำไม <laughs> แม่มึงเอากล้วยมากินหน่อยดิ
ครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์ทางไหนครับเนี่ย
ไอ้นี่มูล่าครับ
มูล่า
ครับมูล่าผสมจับ พ่อเป็นจับ
แล้วเราจะรู้รู้ได้ไงครับพ่อ
ก็ พ่อมันเป็นจับแต่คราวนี้แม่มันเป็นมูล่าที่ผมไปซื้อจากคอกเขามานะ
อืม แล้วแล้วแล้วเขาเขามีใบให้ไหมครับ
โอ้ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วเวลาเขาจ่ายลูกจ่ายลูกดีไหมครับ
ก็ พอได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยได้ทับเพราะว่ามัน
พอได้ อืม
มันขับลูกแอร์ด้วย
ครับครับอ๋อ
ขับควายเล็กก็เลย ขังตลอด
อืมอืมอืม
ผมทับได้รุ่นเดียวแต่ก็
ครับ
ไม่ได้ทับทุกตัว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ
อ่าอันนี้อันนี้ได้สูง
คุณพ่อซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ซื้อมาหกหมื่นเอง
หกหมื่น
ครับ
<laughs>
<laughs> ช่วงที่ก็กำลังเลือกนายกกันนะนะ
ครับครับอืมอืม
อ่าซื้อมาหกหมื่น
อืม คุณพ่อก็ทำคอกแบบง่ายๆนะครับเนาะอยู่ได้เออ
ครับเอาแบบว่า ก็คนไม่มีก็ตังค์อย่างนี้เนี่ย
ครับผม
อ่าหลังคาก็ไม่มี
อืม
แต่ก็อยู่ได้
ครับ อยู่ได้
อ่า
ชื่อเจ้าอะไรครับเนี่ย
อ๋อเจ้าเฮิมครับ ชื่อเฮิม
ชื่อเฮิม
ครับ
เหมือนเขาจะสงสัย
อ๋อ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นแหละแต่มันไม่เคยทำไมใครมันไม่ดุน่ะ
<laughs> เออ ครับ
แต่เห็นเขาว่าดุกันแต่ผมว่ามันไม่ดุ
อืมโอ้
มันไอ้พวกนี้มันจะ ได้สูง ได้สูงได้กว้าง
อืม ครับ
ผมจะเอามาดึงโครงสร้างไง
คุณพ่อเคยเข้าเอาไปประกวดไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่เคยครับ ผมก็เลี้ยงผมไปงี้แหละแบบว่ามันมันวุ่นวายไง
อืม เนาะ
เข็นไปประกวดมันเรื่องมากนะ
เรื่องมากนะ
ต้องเข็นไปเข็นมาอะไรไม่รู้อดอดอยากอยาก
ครับ
สู้อยู่อย่างนี้สบายดีกว่า
เออ ครับผม
อิสระดี มาไปดูตัวลูกมัน
ตัวลูกเนาะ
อ่า
เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ยังไงครับ
ครับไอ้ตัวนี้จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ
มันได้สูงดี
ครับ
อายุยังน้อย ควายสองน้องไอ้ตัวเนี้ย
ทับทับได้ยังครับเนี่ย
ทับทับได้แล้วครับเริ่มทับได้
อ๋อเริ่มทับได้กี่ปีแล้วครับ
ครับ มันประมาณสามปี
สามปีเนาะ
สองน้องอะนะ
อืม
สองน้องในสามปี
ครับผม
แต่ผม เพิ่งเอามาขังเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี้เขาก็ยืมพ่อควายไปก็เลยปล่อยไปได้ปล่อยไปก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อ ครับ
มันจะทับอย่างเดียวควายไม่รู้เป็นไรของมันอะ
อืมอืม
ไม่ค่อยกินแล้วผมเลี้ยงแบบว่ากินฟางกิน หญ้าธรรมดาผมไม่ได้ขุน
ครับ
ขุนขุนหัวหารอะไรอย่างเขาไง
อืม
ไม่ทำไมไอ้ตัวเนี้ย
<laughs>
<laughs>
เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
อนาอนาคตจะได้เป็นพ่อพันธุ์ในตัวเนี้ย
ครับ
เพราะมันได้สูงดี
อืม เจ็ดสามห้านะครับเนาะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อ
ครับครับ
มากๆเลยนะครับที่อนุญาตให้เขาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เลี้ยงควายนะครับซึ่งเป็นฟาร์มอนุรักษ์นะครับอีกฟาร์มหนึ่งที่
ครับ
อนุรักษ์พันธุ์ควายไทยแท้ๆนะครับ
ครับ
พิกัด บ้าน
อ๋ออยู่วชิระครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านหนองสะเดา
บ้านหนองสะเดา
ครับอำเภอวชิระ
ตำบล
ตำบลบ้านนา
ตำบลบ้านนา
ครับ
อำเภอวชิระบารมีเนาะ
ครับ
จังหวัดพิจิตร
ครับ
ครับครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ